เอาทีนี้มาดูเรื่องของการฟื้นฟูที่แม่สายจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ
ครับ
ตอนนี้หลายภาคส่วนก็คือส่วนที่กำลังกันเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูนะคะ เพราะว่าหลายพื้นที่จุดที่ถูกน้ำท่วมต้องยอมรับว่าโคลนเนี่ยโอ้โหไปทับถม บางจุดเนี่ยหนาเป็นเม็ดๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
การทำงานค่อนข้างที่จะยากลำบากค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีการกำจัดโคลนไปแล้วประมาณ 40% ของพื้นที่นะคะ และทีนี้คาดว่าอีกประมาณสัก 2 วันน่าจะแล้วเสร็จค่ะ ขณะเดียวกันเนี่ยทางอำเภอเขามีการเพิ่มจุดบริการทำบัตรประชาชนให้กับประชาชนที่ทำบัตรประชาชนสูญหาย
หาไม่เจอเพราะว่า
ไปกับน้ำหมด
ช่วงนี้แล้วช่วงนี้มันใกล้จะแบบ มีบัตรประชาชนมีความจำเป็นต้องใช้
ถูกต้องค่ะ ทางเทศบาลตำบลเวียงพังคำนะคะ ร่วมกับทหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งจิตอาสาด้วยก็นำรถแบ็คโฮเข้าไปตักดินโคลนที่มันค้างอยู่ภายในชุมชนนะคะ รวมไปถึงในเขตเทศบาลตำบลแม่สาย อย่างเช่นชุมชนไม้ลุงขน เกาะทราย แล้วก็เหมืองแดงด้วย จนถึงวันนี้เหมือนที่บอกไปเนี่ยเอาดินโคลนออกจากถนนสายหลักได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เคลียร์ดินออกไปประมาณสัก 40% คาดว่าอีก 2 วันการเคลียร์ดินโคลนเนี่ยบนถนนสำคัญจะสามารถแล้วเสร็จจนรถเนี่ยสามารถวิ่งผ่านไปมาได้ส่วนตามตอกซอกซอยคุณผู้ชม รวมไปถึงดินโคลนที่ตกค้างอยู่ภายในบ้านเรือน ก็จะเร่งดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
ก็จังหวัดเชียงรายแม้จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วตอนนี้ก็เข้าไปสู่การ บิ๊กคลีนนิ่งเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งด้วยเพราะก็ เสียวๆเหมือนกันเราพูดถึงเรื่องพายุกันมาหลายวันแล้วถูกไหมแล้วเส้นทางพายุเนี่ยมันไม่ได้มาแต่อีสานอย่างเดียวเดี๋ยวพอมันอีสานเสร็จปั๊บมันจะไปผ่านเหนือตอนบนอีกและเชียงรายก็อยู่ในแผนที่ที่พายุจะผ่านพอดี
เขาก็กลัวเนาะ
ก็กลัวกันอีกคราวนี้ก็ ทำไปก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้กลัวสถานการณ์มันจะกลับมาซ้ำเติมอีกก็มีทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแจกจ่ายอุปกรณ์ทำความสะอาดให้ชาวบ้านที่รับผลกระทบกันแล้วก็ทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยเดี๋ยวจะไปสำรวจว่าจุดไหนที่มันจะต้องวางกระสอบทรายหรือเอาบิ๊กแบ็กไปวางมันจะมีพวกจุดเสี่ยงน้ำรั่วจากแม่น้ำ5แห่งสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาตอนนี้ก็อุดรอยรั่วอะไรเนี่ยเอาบิ๊กแบ็กไปเสริมอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วไม่น่าจะมีตรงไหนที่จะรั่วได้แล้วมีที่สายลมจอยตลาดสายลมจอยแล้วก็มีที่ชุมชนเกาะทรายซอย14สวนสาธารณะไม้ลุงขนอีกตรงนี้ยาวสักประมาณระยะทาง80เมตร เขาไปซ่อมกันอยู่ไปดูกันอยู่เผื่อเดี๋ยวน้ำมันเข้ามาเติมใหม่นอกจากนี้ยังมีหน่วยสารวัตรทหารของมณฑลทหารบกที่37ร่วมลาดตระเวนตรวจตราพื้นที่ในชุมชนคอยดูเรื่องของความปลอดภัยให้ด้วย
สร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนนั่นเองนะคะ ยืนยันว่าจะอยู่ในพื้นที่จะยังไม่ถอนกำลังแต่อย่างใดนะคะ ขณะเดียวกันด้านข้างของเราด้านจอคุณผู้ชมยังคงขึ้น QR code ให้อยู่นะคะ เพื่อที่จะให้ประชาชนที่อยากจะร่วมกันบริจาคก็สามารถบริจาคได้ค่ะ ขณะเดียวกันผู้ประสบอุทกภัยที่ตอนนี้บางส่วนยังอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะคะเขายังกลับเข้าไปบ้านตัวเองไม่ได้นะ เพราะว่ายังมีดินโคลนไหลอยู่ในบ้าน คือมันเป็นร่องรอยที่เหลืออยู่นั่นเองค่ะ ขณะที่กลุ่มผู้สูงอายุที่พวกเขาถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน มีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยบอกว่ามีทรัพย์สินเอกสารสำคัญมันสูญหายไปกับกระแสน้ำทั้งบัตร ATM สมุดธนาคารสำเนา บัตรประจำตัวประชาชนเองก็หายบัตรทะเบียนบ้านสมุดทะเบียนบ้านเลยหายหมดโอ้โหกังวลใจสิคะแบบนี้แล้วฉันจะได้เงินหมื่นกับเขาหรือเปล่า แล้วจะยังไงต่อก็กลัว
อ้าวฟังเสียงชาวบ้านหน่อย
เป็นกันหมดอ่ะ มันนี่มันคันคันหังจริงๆอ่ะ ทุกหย่อมหญ้าทุกที่ทุกทางมันเป็นหมด
ที่บ้านยายเสียหายเยอะไหมคะ
เยอะเยอะมากๆเลย
มีความหวังเรื่องเงินที่ต้นวันที่25เนี่ย
ค่ะค่ะ
มีความหวัง
มีความหวังว่าพระเตบุตรเทวดาช่วยเธอเทขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบันดลบันดาลให้ทุกคนในถ้ำผาจมเนี่ยได้ทุกคนนะ ขออย่างเดียวขอช่วย ให้รอดปลอดภัยให้มีบ้านมีช่องอยู่ก็พอแล้ว
บัตรประจำตัวทั้ง ATM บัตรธนาคารทั้ง สำเนาทะเบียนบ้านไปหมดครับไม่เหลือ เพราะมันมาเร็วแล้วหลังบ้านมันก็พังด้วยน้ำมาแรงมากเลย
โอ้ใจเย็นๆนะเพราะว่าทางนายอำเภอที่แม่สายเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ได้มีการเปิดจุดบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนเอกสารราชการที่สูญหายไปกับน้ำแล้วนะคะมีการเพิ่มจุดบริการอีกเพิ่มเป็น3จุดแล้วตอนนี้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะก็สามารถไปกันได้ค่ะ
ฟังเสียงนายอำเภอแม่สายยืนยันหน่อยนะครับ
พี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะครับ ทางอำเภอโดยสำนักทะเบียนอำเภอมีบริการก็คือ ที่ห้องทะเบียนอำเภอ2จุดนะครับตอนนี้สำนักทะเบียนภาคมาเพิ่มให้1จุดรวมเป็น2จุด และตอนนี้จะรอรถโมบายมาตั้งที่วัดเหมืองแดงอีก1จุดพี่น้องสามารถไปใช้บริการได้นะครับตอนนี้บัตรหายท่านเข้ามาแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยครับไม่ต้องไปแจ้งความบัตรหายนะฮะ และการบริการก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมครับบริการให้ฟรีครับ
ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมบริการฟรีเลย
เขาเข้าใจอ่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจลืมหรืออะไรต่างๆถูกไหม
ค่ะ
เช้านี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยร่วมกับภาครัฐเอกชนประชาชนและจิตอาสาจัดทำโครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนณที่ว่าการอำเภอแม่สายนะครับปล่อยขบวนรถและกำลังคนที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชนทำความสะอาดบ้านเรือนคืนพื้นที่ความสุขให้กับประชาชนหรือกิจกรรมบิ๊กคลีนนิ่งในพื้นที่บ้านถ้ำผาจมหมู่1ตำบลเวียงพังคำและชุมชนสายลมจอยก็มีโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมและแจกจ่ายอุปกรณ์การทำความสะอาดให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยด้วย
ส่วนที่จังหวัดลำปางช่วงเย็นเมื่อวานก็เกิดฝนตกหนักค่ะทำให้แม่น้ำวังเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็ชุมชนในเขตเทศบาลนครลำปางได้รับผลกระทบซึ่งตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมเนี่ยมันลดลงแล้วแต่ชาวบ้านเขาเข้าไปทำความสะอาดคราบดินที่มันไหลมากับกระแสน้ำตอนนี้บริเวณ น้ำที่แม่น้ำวังคุณผู้ชมระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ1เมตรแล้วแต่ว่ายังมีสีแดงแล้วก็ไหลเชี่ยวมากคือมันไหลผ่านตัวเมืองลำปางเข้าสู่พื้นที่ทางตอนใต้ของจังหวัดลำปางบริเวณอำเภอเกาะคาสบปราบเถินแล้วก็อำเภอแม่พริกด้วยมีคำเตือนนะในพื้นที่ที่ติดริมแม่น้ำวังให้พวกคุณเฝ้าระวังปริมาณน้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมกับจัดเวรยามเฝ้าระวังดูระดับน้ำอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะเราไม่รู้นะว่าหากมีฝนตกมาเพิ่มเนี่ยน้ำมันจะไหลบ่าเข้าท่วมอีกหรือไม่นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ